โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของอำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี คือโครงการขจัดความยากจนคนห้วยคตอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานโครงการขจัดความยากจนคนห้วยคตอย่างยั่งยืน มีดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงอำเภอห้วยคต เพื่อเตรียมการดำเนินงานโครงการปฏิบัติการ ภายใต้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน สอง ดำเนินโครงการปฏิบัติการภายใต้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ในรูปแบบการฝึกอบรม การบรรยาย และแบ่งกลุ่มปฏิบัติการ กลุ่มเป้าหมาย เป็นทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และเกษตรกรผู้สนใจ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านของตนเอง ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน สาม ดำเนินโครงการหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยอำเภอห้วยคต ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยคต สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยคต วัด โรงเรียน ผู้นำชุมชน จิตอาสา และประชาชน เพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารให้ประชาชนในพื้นที่ต่อไป
ผมนายอุดมศักดิ์เมนมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านหนองพะแพวตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับในการดำเนินโครงการดังกล่าวนี้ได้รับความร่วมมือซึ่งได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอห้วยคตนั้นมาเป็นประธานในการปลูกพืชผักสวนครัวดังกล่าวนี้ให้กับชุมชนหมู่บ้านหนองพะแพวของเรานะครับโดยมีนักพัฒนาการ พัฒนาการพัฒนากรอำเภอห้วยคตของเราเกษตรอำเภอห้วยคตนะครับและทางคณะครูโรงเรียนบ้านหนองพะแพวพร้อมด้วยเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็มีทางพระคุณเจ้านะครับพระครูอุทิศสุทธิวัฒน์เจ้าคณะตำบลทองหลางเจ้าวาดวัดบ้านหนองพะแพวของเราแล้วรวมด้วยจิตอาสาอสมและพี่น้องชาวบ้านหนองพะแพวของเรามาร่วมด้วยช่วยกันโครงการดังกล่าวนี้ก็จะมีประโยชน์หนึ่งให้ชาวบ้านรู้จักรู้รักสามัคคีนะครับและมีการทำกิจกรรมร่วมกันสองก็หวงแหนสิ่งที่ได้ปลูกสร้างไว้และได้มาช่วยกันดูแลรดน้ำพรวนดินและดูแลทำความสะอาดหญ้าต่างๆให้กับพืชผักผลไม้ดังกล่าวนี้แล้วก็ท่านใดมีความประสงค์เช่นจะเก็บมะกรูดมะนาวไปปรุงอาหารหรือตลอดจนตะไคร้อะไรต่างๆของเราก็ปลูกไว้ให้แก่เกษตรกรหรือให้กับพ่อแม่พี่น้องเราชาวบ้านนั้นได้มาเอาไปประกอบอาหารกัน
สี่ โครงการตักบาตรสร้างสุขคนห้วยคต โดยคนอำเภอห้วยคต ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ห้า นายอำเภอห้วยคต ได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ของอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี หมู่บ้านเป้าหมาย คือหมู่บ้านบางกุ้ง หมู่ที่หก ตำบลห้วยคต
สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร หมู่บ้านบางกุ้ง ทุกครัวเรือนมีการปลูกพืชสวนครัวเพื่อใช้ในการประกอบอาหาร และเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารในครัวเรือนเช่นไก่ไข่ ไก่บ้าน เป็ด ห่าน และกบ ปลาดุก สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านบางกุ้งหมู่ที่หก ตำบลห้วยคต ทุกครัวเรือนมีการบริหารจัดการขยะ โดยการคัดแยกขยะเพื่อให้ผู้นำในหมู่บ้านรวบรวมส่งให้อบต.ตำบลห้วยคตดำเนินการตามโครงการกองทุนขยะรีไซเคิลร่วมสร้างบุญ และทุกครัวเรือนมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน บ้านบางกุ้งทุกครัวเรือนมีการจัดสุขลักษณะในบ้านโดยการจัดบริเวณบ้านสะอาด เป็นระเบียบทำให้สวยงามเช่นรั้วกินได้หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ประชาชนบ้านบางกุ้งทุกครัวเรือนมีการปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่เป็นประจำและมีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประชาชนบ้านบางกุ้งร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาเป็นประจำทุกเดือน
การบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านบางกุ้งใช้เครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีประชาชนในหมู่บ้านบางกุ้งมีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยการนำเสนอโครงการผ่านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตามสภาพปัญหาและความต้องการของคนในหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ประชาชนบ้านบางกุ้งให้ความร่วมมือในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการภายในหมู่บ้าน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบางกุ้ง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นกลไกที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนบ้านบางกุ้ง ระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านบางกุ้งมีกลุ่มอาชีพและผลิตภัณฑ์ภายในชุมชนดังนี้ หนึ่ง กลุ่มพริกแกงบ้านบางกุ้ง สอง กลุ่มสานตะกร้าหวายเทียมบ้านบางกุ้ง สาม กลุ่มสตรีหล่อพระบ้านบางกุ้ง สี่ พัดจากไม้ไผ่ ห้า แปรรูปน้ำผักและผลไม้ เช่น น้ำหม่อน หก ไม้กวาดทางมะพร้าว และไม้กวาดดอกหญ้า